เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของเหน็ดระบายเรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย by น้ำอุไร ไชยเสนค่ะ รายการที่รวมเรื่องราวเหน็ด ๆ ของเชียงใหม่ทั้งเหน็ดเล็กเหน็ดใหญ่ และวิธีผ่อนคลายความเหน็ด อย่าปล่อยให้เรื่องเหน็ด ๆ อยู่กับคุณนาน ๆ มาระบายด้วยกันทางเชียงใหม่เน็ตค่ะ ครบถ้วนครบรสเช่นเคย ทั้งเหน็ดระบายณเจียงใหม่ ที่วันนี้จะเป็นการระบายเรื่องดีๆ เด็ดๆ ของประเพณีตักบาตรเป็งปุ๊ด กิจกรรมสำคัญทางศาสนาของคนล้านนาค่ะ ปัญหาปวดแปดอย่าแซดต้องระบาย ว่าด้วยปัญหาวิธีปฏิเสธคนยืมเงิน ปฏิเสธยังไงดีนะ และเหน็ด relax เรื่องเหน็ด ๆ ไม่จำเป็นต้องอยู่กับคุณนาน ๆ วันนี้จัดการความเหน็ดให้คุณได้ผ่อนคลายด้วยคลองแม่ข่า สถานที่ชิลแห่งใหม่ของคนเมือง ว่าแล้วเราก็ไประบายกันเลยค่ะ
ช่วง เหน็ดระบาย ณ เจียงใหม่
เหน็ดระบายณเจียงใหม่วันนี้มาระบายเรื่องเด็ดๆของชาวล้านนา ว่าด้วยเรื่องของประเพณีท้องถิ่นเหนือ ก็คือประเพณีเป็งปุ๊ดค่ะ ประเพณีเป็งปุ๊ดตักบาตรเที่ยงคืน วันพุธขึ้น 15 ค่ำ พิธีตักบาตรเที่ยงคืน ซึ่งเป็นการใส่บาตรด้วยเวลาที่ผิดแผกแตกต่างไปจากการทำบุญตักบาตรโดยทั่วไป ทำให้ดูเป็นเรื่องแปลกสำหรับผู้ที่ได้พบเห็น แต่สำหรับพุทธบริษัทในภาคเหนือแล้ว การตักบาตรในยามเที่ยงคืน ในวันเป็งปุ๊ดถือเป็นหนึ่งในวันสำคัญทางศาสนาที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปีค่ะ ประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนหรือตักบาตรเป็งปุ๊ดเป็นวัฒนธรรมล้านนาที่เป็นการผสมผสานระหว่างขนบธรรมเนียมของไทลื้อที่ได้รับอิทธิพลจากพม่าและไทลื้อจีนใต้ผนวกกับวัฒนธรรมชาวไทยใหญ่ในรัฐฉานของพม่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ทั้งนี้ในทุกปีที่มีวันขึ้น 15 ค่ำที่ตรงกับวันพุธโดยไม่เจาะจงว่าต้องอยู่ในเดือนใด พระภิกษุสามเณรในเมืองทุกรูปจะออกบิณฑบาตในตอนเที่ยงคืน โดยมีความแตกต่างของการนับเวลาก็คือเชียงใหม่จะตักบาตรคืนวันอังคารหลังเวลา 0.00 น.ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เข้าสู่วันพุธ ในขณะที่ถ้าเป็นเชียงราย ลำปาง และแม่ฮ่องสอน จะใส่บาตรในคืนวันพุธเวลา 0.00 น.เป็นต้นไป ทั้งนี้ในบางปีอาจจะมีครั้งเดียว หลายครั้ง หรือไม่มีเลยก็ได้ เป็นประเพณีนิยมที่มีเฉพาะในภาคเหนือของเราเท่านั้น ซึ่งบางปีอาจมีหลายวันแต่ก็ตรงกับวันเพ็ญ วันพุธ เป็งพุธ หรือเป็งปุ๊ด ทางล้านนาพระจันทร์เต็มดวง เดือนเพ็ญ เพ็ญพโยม ดวงแข ศศิธร หรือวันขึ้น 15 ค่ำ ตรงกับวันศีลหรือวันพระ วันเดือนปีใดที่วันขึ้น 15 ค่ำ ตรงกับวันพุธ นั่นก็คือวันเป็งปุ๊ดค่ะ ประเพณีตักบาตรเป็งปุ๊ดเนี่ยมีความเชื่อว่า พระอุปคุตซึ่งเป็นภิกษุที่พระพุทธเจ้าทรงเป็นองค์อุปัชฌาย์ เมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ได้เสด็จลงไปจำศีลภาวนาอยู่ ณ สะดือทะเล ออกจากการเข้าฌานสมาบัติใต้สะดือทะเลแล้ว ก็แปลงกายเป็นสามเณรน้อย ออกมาโปรดสัตว์โลก ในรอบ 1 ปีจะขึ้นมาโปรดชาวเมืองก่อนเวลารุ่งอรุณ ชาวพม่าเนี่ยมักจะตื่นแต่ดึกเพื่อเตรียมอาหารไว้ใส่บาตรพระอุปคุต โดยมีคติความเชื่อว่าหากผู้ใดได้ทำบุญตักบาตรพระอุปคุตแล้ว จะได้บุญใหญ่หลวง เกิดโชคลาภและความเป็นสิริมงคลในชีวิต คติความเชื่อนี้จึงทำให้พุทธศาสนิกชนถือปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่ครั้งบรรพบุรุษ ดังนั้นเมื่อถึงวันพุธตรงกับวันพุธ ชาวเหนือทุกคนจะคอยใส่บาตรเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งวัดอุปคุต อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็เป็นวัดเพียงหนึ่งเดียวในดินแดนล้านนาที่สืบสานประเพณีตักบาตรเป็งปุ๊ดมาไม่ต่ำกว่า 250 ปี ซึ่งปรากฏเป็นหลักฐานจากประวัติของวัดที่มีการบูรณะฟื้นฟูครั้งใหญ่ในปี 2300 นะคะ ที่พบว่ามีการสืบทอดประเพณีตักบาตรเป็งปุ๊ดมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเจ้าอาวาสทุกยุคทุกสมัยก็ได้จัดประเพณีตักบาตรเที่ยงคืน ถือปฏิบัติโดยทั่วไปสืบทอดมาค่ะ ซึ่งหากว่าคุณผู้ฟังมีโอกาสมาเยือนภาคเหนือ และตรงกับวันพุธขึ้น 15 ค่ำ ก็จะได้มีโอกาสเข้าร่วมพิธีตักบาตรเที่ยงคืน เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะ และนี่ก็คือเรื่องเด็ดๆ ที่เหน็ดระบาย ณ เจียงใหม่ นำมาระบายเรื่องดีๆ เด็ดๆ ของประเพณีเป็งปุ๊ดตักบาตรเที่ยงคืนของชาวล้านนาค่ะ มาให้คุณผู้ฟังได้รู้จักมากยิ่งขึ้น อย่าลืมไประบายบอกเล่าต่อกับคนใกล้เคียงนะคะ ศิลปวัฒนธรรมของล้านนาจะได้สานต่อด้วยการบอกเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเหน็ดระบาย ณ เจียงใหม่ เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย ช่วงปัญหาปวดแปด อย่า sad ต้องระบาย
ปัญหาปวดแปดอย่าแซดต้องระบายเรื่องราวของปัญหาของผู้คนที่อาจจะเป็นเพียงแค่ปัญหาเล็กกระจิตริดของคนหนึ่ง แต่สำหรับอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นปัญหาระดับชาติของชีวิตเขา ปัญหาปวดแปดแซดเรื่องอะไร รับฟังทุกปัญหาว่ามาเถอะค่ะ วันนี้ปัญหาปวดแปดนำเรื่องราวของปัญหาปวดแปดปฏิเสธคนยืมเงินยังไงดีนะ มาระบายกันค่ะ เงินเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่เราควรรู้จักเก็บออมหรือว่าใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุด เขาบอกว่าคนเราจะมีความสุขก็เพราะว่าได้ใช้เงินที่เราหามาได้เนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นคนใช้เงินเอง แล้วก็มีคนอยากช่วยใช้เงินของเราให้เนี่ย แต่เราอยากปฏิเสธจะทำยังไงดี เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนคงเคยเจอปัญหาปวดแปดที่ว่านี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใกล้ตัวยืม เพื่อนและครอบครัว เราก็ไม่อยากเสียเพื่อนใช่ไหมคะดังนั้นปัญหาปวดแปดมีวิธีปฏิเสธคนยืมเงิน ปฏิเสธเวลาที่เพื่อนมายืมเนี่ยจะปฏิเสธอย่างไรนะคะ ลองเลือกนำไปใช้กัน วิธีแรกเนี่ยนะคะ ให้แสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าไม่ให้ยืมเงิน วิธีรับมือเพื่อนยืมเงินเนี่ยนะคะ หรือว่าคนยืมเงินเก่ง วิธีแรกชัดเจนไปเลยค่ะ ว่าไม่ให้ใครยืมเงินตั้งแต่ต้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนยืมเงิน หรือญาติพี่น้องครอบครัวก็แล้วแต่เมื่อเราชัดเจนว่าไม่ให้ยืม มันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นที่จะ just say no โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีข้ออ้างหรือเหตุผลว่าจะปฏิเสธอย่างไรดีนะ ไม่อยากจะให้เพื่อนยืมเงิน และพอเราชัดเจนว่าไม่ให้ใครยืมเงิน คนก็ไม่กล้านะคะ ที่จะมาเขาเรียกอะไรทู่ซี้กับเรา หรือจ้อแจ๊กับเราโดยปริยาย วิธีการปฏิเสธคนยืมเงินวิธีที่2ค่ะ พูดตรงๆและสั้นๆตอนที่บอกปฏิเสธเพื่อนยืมเงินเนี่ยนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องอธิบายสถานะทางการเงินของเรา เช่น ตอนนี้จะต้องจ่ายค่าเทอมลูก จะต้องผ่อนรถ บลาบลาบลา อะไรก็แล้วแต่ ไม่ให้ก็คือไม่ให้ แต่ถ้ากลัวว่าบทสนทนาจะตัดรอนกันเกินไป ก็ลองปฏิเสธแบบสุภาพแบบนี้ดูค่ะคุณผู้ฟัง ฉันไม่มีเงินพอให้ใครยืมได้เลยช่วงนี้ ฉันไม่ค่อยสบายใจเรื่องการให้ยืมเงินน่ะ พูดไปชัดๆเลยประโยคเหล่านี้ตรงไปตรงมาแต่ก็ไม่หยาบไม่ห้วน ไม่ตัดรอนจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เปิดช่องให้คนมาขอยืมเงินได้อีกด้วยในอนาคต เพราะฉะนั้นจำไว้เสมอว่าเงินเนี่ยเป็นของเรานะคะ เป็นของคุณผู้ฟัง เราก็ไม่จำเป็นจะต้องอธิบายสถานะหรือวิธีการใช้เงินของเราให้กับใคร โดยเฉพาะเพื่อนยืมเงินของเรา วิธีการที่3ในการปฏิเสธการยืมเงินนะคะ หรือว่าการปฏิเสธการให้ยืมเงินเนี่ย ก็คือขอเวลาตัดสินใจค่ะ อาจจะเป็นในบางกรณีที่ว่าก็ยากจริงๆ ที่จะพูดว่าไม่ได้ ให้ยืมเงินไม่ได้ แต่ถ้ารู้สึกโดนต้อนจนมุมแล้ว แล้วก็ลองขอเวลาคนยืมเงินว่า ขอฉันคิดดูก่อนนะ การยืมเงินน่ะมันเป็นเรื่องใหญ่ แต่ถ้าคุณผู้ฟังพูดว่าขอคิดดูก่อนเนี่ย นั่นหมายถึงว่าการเปิดโอกาสได้เริ่มต้นแล้วค่ะ การให้ความหวังกับว่าที่ลูกหนี้ก็เริ่มมีแล้วค่ะ ดังนั้นต้องบอกด้วยว่าขอเวลานานแค่ไหน แล้วก็กลับมาคิดจริงๆ ว่ามีเงินพอจะให้ยืมหรือไม่ ให้เวลายืมได้นานแค่ไหน แล้วถ้าเกิดว่ายืมเงินแล้วไม่คืนเนี่ย มันจะมีผลกระทบกับความสำคัญ มันจะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์แค่ไหน รวมถึงกระทบกับการใช้เงินของคุณด้วย วิธีการปฏิเสธวิธีที่ 4 นะคะ ให้ยืมแบบไม่หวังได้คืน ถ้าเกิดว่าจนแล้วจนรอดยังไงก็รู้สึกว่าเพื่อนยืมเงินหรือคนยืมเงินคนนี้เราก็ต้องช่วยจริงๆ ไม่ให้ไม่ได้จริงๆ ก็ลองหาวิธีที่ให้แบบที่เราคิดว่าให้เป็นเงินของขวัญไปเลย เช่น ใกล้วันเกิดของเพื่อนยืมเงินหรือคนยืมเงินคนนี้ ก็ให้เงินเขายืมแล้วก็บอกเขาไปเลยว่า งั้นให้เป็นของขวัญวันเกิดแล้วกันนะ หรืออาจจะให้เป็นบัตรของขวัญ gift voucher ต่างๆ ซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต พวกเขาจะได้พอเก็บเงินไปใช้จ่ายด้านอื่นที่จำเป็นมากกว่าแทน วิธีนี้เนี่ยก็เป็นวิธีการช่วยเรื่องเงินที่ลดความกระดากอายระหว่างกันได้มากเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่ามันก็มีแบบบางทีเราก็หาโอกาสเรื่องวันเกิดหรือว่าโอกาสสำคัญไม่ได้นะคะ หลายคนก็เลยใช้วิธีก็คือให้นะคะ แล้วก็ช่วยไปให้ยืมไป แล้วก็ตัดใจละว่าคงจะไม่ได้คืนแน่นอนนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นความตั้งใจช่วยเหลือไปนะคะ แต่ถ้าหากปฏิเสธการยืมเงินไม่ได้แล้วเนี่ย คราวนี้คุณผู้ฟังก็เตรียมเข้าสู่กระบวนการต่อไปได้เลยค่ะ นั่นก็คือการตามเงินหรือการทวงเงินคืน คราวนี้อาจจะยากยิ่งกว่า เตรียมตัวระวังกับปัญหาไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไว้นะคะ คราวหน้าเราค่อยมาระบายกันค่ะ และนี่ก็คือปัญหาปวดแปดอย่าแซ่ต้องระบายที่ใครๆ หลายคนอาจได้พบเจอ แต่เราก็มีทางออกทางเลือกให้ได้นำไปใช้ด้วยนะคะ แต่จะมีอีกหลายปัญหาปวดแปดเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาเล่านะคะ เล่ามาเถอะค่ะ ยินดีรับฟัง
ช่วงปัญหาปวดแปด อย่าแซ่ต้องระบาย เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย ช่วงเหน็ด relax
วันนี้เรา relax กันด้วยการหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแบบชิลๆค่ะ นั่นก็คือคลองแม่ข่าค่ะ คลองแม่ข่า คลองน้ำที่อยู่คู่กับเมืองเชียงใหม่มากว่า 700 ปีนะคะ เป็นหนึ่งใน 7 ชัยมงคล 7 ประการที่พญามังรายทรงเลือกที่จะสร้างเมืองเชียงใหม่ เดิมคลองแม่ข่าเนี่ยทำหน้าที่เป็นคูเมืองชั้นนอกที่โอบล้อมเมืองแล้วก็เป็นทางระบายน้ำล้นลงสู่แม่น้ำปิงค่ะ คลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ถือว่าเป็นคลองที่อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ ย่านกำแพงดิน ระยะทางทั้งหมดเนี่ยก็ 750 เมตร คลองแม่ข่าเป็นคลองดั้งเดิมแต่โบราณ ซึ่งเป็นคลองหลักของตัวเมืองเชียงใหม่ ในอดีตคลองแม่ข่ามีความอุดมสมบูรณ์ น้ำใสสะอาด ชาวบ้านเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากน้ำจากคลอง รวมทั้งสามารถจับปลาและปูที่อยู่ในคลองมาบริโภคได้ ด้วยกาลเวลาที่เปลี่ยนไป การขยายตัวของเมืองเชียงใหม่ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา สายน้ำแห่งนี้ก็มีสภาพทรุดโทรม น้ำเสีย เนื่องจากมีการบุกรุกครอบครองพื้นที่ข้างคลอง มีการปล่อยน้ำเสียลงคลอง ก็ทำให้คลองแม่ข่าเปรียบเสมือนเป็นคลองที่เกือบตายไปละ ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่ณบริเวณนั้นแน่นอน จนทำให้คลองแม่ข่าเน่าเสียมาอย่างยาวนาน จนเป็นปัญหาเรื้อรังที่แก้ไม่ตก ซึ่งก็ได้มีความพยายามที่จะพัฒนาคลองนี้ให้กลับมามีสภาพปกติดังเดิมมาจนถึงปัจจุบัน หลายหน่วยงานของเชียงใหม่เนี่ยก็ได้ร่วมใจกันปรับปรุงภูมิทัศน์ของพื้นที่ ทางเดินเท้า การบำบัดน้ำเสีย แล้วก็ในปี 2555 ก็มีแผนนะคะ แม่บทคลองแม่ข่าฉบับที่ 1 ขึ้นมาที่เป็นการร่วมมือของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เครือข่ายภาคประชาชน ที่เป็นการผลักดันให้เกิดการพัฒนาและฟื้นฟูคลองแม่ข่านะคะ โดยจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ที่ร่วมมือกัน แล้วก็ต่อมาด้วยการมีแผนแม่บทคลองแม่ข่าฉบับที่ 2 ด้วยวิสัยทัศน์ก็คือคลองสวยน้ำใสไหลดีชุมชนมีสุข ซึ่งจากการที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยนะคะ ก็เป้าหมายก็คือเรื่องของการเตรียมให้เป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของคลองแม่ข่าในอนาคตอันใกล้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยความคืบหน้าในการที่ปรับปรุงตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็ 90% แล้ว ณ วันนี้หากใครไปเยือนคลองแม่ข่าก็จะพบเห็นการเปลี่ยนแปลง มีการรีโนเวทปรับปรุงคลองให้สะอาด มีการเพิ่มหลอดไฟป้องกันอันตรายยามค่ำคืน เพื่อที่จะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วย ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณคลองแม่ข่าก็มีการปรับภูมิทัศน์บริเวณบ้านตัวเองให้เข้ากับบรรยากาศคลองมากขึ้น แล้วก็เพิ่มเติมก็คือวิวหลังบ้านสวยขึ้นมาก มีการปลูกดอกไม้ หลายคนที่ได้ไปคลองแม่ข่า ณ วันนี้เนี่ย เขาก็แสดงความชื่นชม แล้วก็เปรียบเทียบกับภูมิทัศน์คลองที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศ เช่นคลองโอตารุในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ยกให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเชียงใหม่ด้วยค่ะ ซึ่งริมขอบของแม่น้ำทั้งสองเนี่ยนะคะ มีการก่อด้วยซีลินบล็อกคอนกรีต เรียงตัวกันสวยงามเลยค่ะ จนคล้ายกับคลองโอตารุที่ญี่ปุ่น โดยบริเวณนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็มีการนำต้นไม้นะคะ เช่นพืชผักสวนครัวดอกไม้มาปลูกด้วย ดังนั้นหากว่าไปชิลที่คลองแม่ข่าก็อาจจะทำให้หลายๆคนชิลและสัมผัส feel ญี่ปุ่นได้เลยค่ะ บริเวณสองทางเดินสองข้างเนี่ยนะคะ ก็มีไอเดียมาจากการเปลี่ยนหลังบ้านให้เป็นหน้าบ้าน ทำให้มีกิจกรรมใหม่ๆเกิดขึ้น เช่น การเดินออกกำลังกายบริเวณรอบคลอง ปลูกต้นไม้ ชาวบ้านก็เริ่มมีการตั้งร้านขายของเครื่องดื่มด้วยค่ะ จุดเด่นที่สะดุดตาของคลองแม่ข่าก็คือสะพานสีเหลืองค่ะ มีความโดดเด่นจากสี แล้วก็สไตล์ของสะพาน สะพานไม่ได้สร้างมาเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะคะ ตัวซี่สะพานเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันอันตรายเมื่อมีเด็กหรือว่ารถจักรยานยนต์ที่กำลังข้ามสะพานด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับสายถ่ายรูปนะคะ แนะนำเลยค่ะ ถ่ายจากรูปของสะพานสีเหลืองนะคะ ตัดกับท้องฟ้านะคะ แล้วก็เส้นสายของคลองนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ถ้าไปเที่ยวเราก็จะได้เห็นท้องฟ้า เห็นแม่น้ำ บรรยากาศบ้านริมสองข้างทาง feel ญี่ปุ่นเกียวโตสุดๆนะคะ มีมุม paint กำแพงหรือว่ากราฟฟิตี้ด้วย น้ำในคลองเนี่ยนะคะก็หมดปัญหาเรื่องของกลิ่นนะคะ เขาบอกว่าแทบไม่มีกลิ่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดินเล่นได้เพลินๆค่ะ หากว่าคุณผู้ฟังมีเวลามี plan จะมาเที่ยวเชียงใหม่ และต้องการผ่อนคลาย คลองแม่ข่าก็เป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำค่ะ และนี่ก็คือเหน็ด relax พักเหนื่อยด้วยคลองแม่ข่าโฉมใหม่ เหมือนไปคลองโอตารุที่ญี่ปุ่นค่ะ
ช่วง เหน็ด relax เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย
ครบถ้วนทุกความเหน็ดกับเหน็ดระบายเรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย by น้ำอุไร ไชยเสนแล้วค่ะ ทั้งเหน็ดระบาย ณ เจียงใหม่ ระบายเรื่องเด็ดๆของประเพณีตักบาตรเที่ยงคืน ปัญหาปวดแปดอย่า sad ต้องระบาย ปัญหาละเหี่ยใจของการปฏิเสธการให้คนยืมเงิน และเหน็ด relax คลายเหน็ดด้วยการพาไปชิลที่คลองแม่ข่า กลิ่นอายคล้ายไปต่างประเทศกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ น้ำอุไร ไชยเสน เหน็ดระบายเรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย ลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
เหน็ดระบาย เรื่องเหน็ด ๆ เสร็จทุกราย